สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับวันยามเช้าวันนี้ตรงกับเช้าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่กับรายการ Air Force Today รายการที่นำเสนอข่าวและสาระความรู้เข้าถึงทุกเหตุการณ์ไปกับกองทัพอากาศเพราะโลกใบนี้อยู่ใกล้คุณวันนี้ผมนาวาอากาศเอกวีรชนนรานุชครับคุณผู้ชมผู้ฟังสามารถติดตามรายการ Air Force Today ได้เป็นประจำทุกวันเลยนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาโดยประมาณผ่าน สี่ แพลตฟอร์มครับช่องทางแรกช่องทางแรกนะครับเป็นช่องทางทางสถานีวิทยุในเครือข่ายของกองทัพอากาศทั่วประเทศช่องทางที่สองนะครับชมผ่านนะครับทีวีของกองทัพอากาศ ไอ พี ที วี ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ที เอฟ ดอท ไลฟ์ ช่องทางที่สามครับเป็นเคเบิลทีวีของกองทัพอากาศและช่องทางสุดท้ายก็เป็น Facebook กองทัพอากาศที่ชื่อว่า อาร์ ที เอฟ Channel ครับวันนี้ครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจสำหรับน้องๆหลายคนที่อยากจะเป็นพยาบาลผมมีทางเลือกครับเพราะว่าหนึ่งในนั้นก็คือวิทยาลัยพยาบาลทหารอากาศครับซึ่งเป็นความใฝ่ฝันของน้องหลายคนที่อยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งกับกองทัพอากาศผมไม่รอช้าครับได้เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลทหารอากาศนาวาอากาศเอกหญิงผู้ช่วยศาสตราจารย์บังอรฤทธิ์อุดมมาคุยกันในรายการในเช้าวันนี้ครับสวัสดีครับท่านผอครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยครับที่ให้เกียรติรายการตั้งแต่เช้าเลยนะครับโอ้โหมีน้องๆถามกันมาเยอะว่าเมื่อไหร่วิทยาลัยพยาบาลจะเปิดรับสมัครอยากมาเรียนจังนะครับแล้วก็จะต้องเตรียมตัวอย่างไรเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตเจาะลึกในรายละเอียดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ก่อนอื่นเลยต้องแนะนำให้รู้จักก่อนว่าสถาบันแห่งนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าประวัติของวิทยาลัยพยาบาลทหารอากาศนั้นมีความเป็นมาอย่างไรครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ก็สืบเนื่องมาจากอดีตผู้บังคับบัญชาของเรานะคะ
ครับ
ผู้บัญชาการทหารอากาศณขณะนั้นก็คือจอมพลอากาศเฉลิมเกียรติวัฒนางกูรนะคะ
อืม ครับอืม
ท่านก็เล็งเห็นว่าทำไมกองทัพอากาศเนี่ยไม่ผลิตพยาบาลใช้เอง
อ่า
ท่านก็เลยมีดำริเปิดวิไลแต่ง เอ่อ ตั้งวิทยาลัยพยาบาลขึ้นมานะคะเมื่อปี
ครับอืม
สองพันห้าร้อยหนึ่ง ค่ะ
สองพันห้าร้อยหนึ่งโอ้โห
ใช่ค่ะเป็นรุ่นหนึ่ง ซึ่งถ้าเทียบกับเหล่าอื่นเนี่ยเราเปิดที่แรกเลยค่ะ
อืม โอ้โหท่านเปรียบเทียบกับพี่ๆทหารบกทหารเรือเนี่ยเราเปิดก่อนเขาเลยอ่าครับอืมก็สอนมายาวนานมาตั้งแต่สองพันห้าร้อยหนึ่งตอนนั้นที่ตั้งอยู่ตรงที่เดิมหรือเปล่าครับหรือหรือย้ายที่ใหม่ฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ เอ่อ ที่ใหม่ค่ะก็คือตอน
อืม
ตอนนั้นจะอยู่ติดกับกรมแพทย์ทหารอากาศค่ะ
อ่า
แล้วตอนนี้ก็ขยับมา
อืม
เอ่อ ตรงข้ามกับอาคารคุ้มเกต โรงพยาบาลภูมิพลค่ะ
ครับ วันนี้เนี่ยผลิตมากี่รุ่นแล้วครับพี่ครับ
เอ่อ กี่รุ่นแล้วนะคะ ตอนนี้ศิษย์ปัจจุบันนะคะก็คือรุ่น
อืม
หกสิบหก ค่ะ ตามปีพศเลยค่ะ
โอ้โหหกสิบหกแต่รุ่นหนึ่งนี่ก็ไม่ใช่น้อยหลายสิบคนไหมครับแต่ละรุ่นเฉลี่ย
ค่ะ หกสิบหก หกสิบสี่ คนค่ะ
หกสิบสี่คนอืม
เป็นผู้ชาย หก คนค่ะ
อืมอืมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยครับน้องๆที่เป็นเพศชายก็สามารถเข้ามาเรียนที่นี่ได้นะครับเพราะว่ามีพยาบาลชายด้วยนะครับเอาเอาอย่างนี้แล้วกันครับหลักสูตรที่เปิดการเรียนการสอนวันนี้เปิดอะไรบ้างนะครับอืม
อ่า ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ต้อง ต้องเรียนอย่างนี้นะคะ ก็คือเราเปิดหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ตอนนี้เปิดอยู่
อืม
สอง หลักสูตรก็คือหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต
อืม
เอ่อ หลักสูตรปรับปรุงพศ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ครับอืม
นะคะเปิดเรียนชั้นปีที่ สอง สาม และ สี่
อืม
รวมทั้งเทียบโอนด้วยค่ะ
อืม
ตอนนี้เราเปิดเอา
อ๋อ
พยาบาลชายที่จบระดับต้นนะคะ
อืมอืม
มาเรียนเพิ่มเติมอีก สองปีนะคะ
อืมอืมอืม
นี่ก็เป็นหลักสูตร หกหนึ่ง
ก็คือต่อยอดนะ
ต่อยอดค่ะ แล้วก็รับปริญญาของมหาลัยมหิดล
เออ ปริญญาตรี
ปริญญาตรีค่ะก็คืออัปเกรดน้องๆขึ้นมาเป็นพยาบาลวิชาชีพ
อืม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  อัปเกรดอ่าน้องๆก็มีทางเลือกเนาะเออครับอืม
ใช่ค่ะ กับอีกหลักสูตรหนึ่งก็เป็นหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรปรับปรุง
อืม
พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
นะคะ ก็เปิดเรียนชั้นปีที่หนึ่ง
อืม
แล้วก็เทียบโอนปีหนึ่ง
เออ
ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะมี
เออ
นักเรียนพยาบาลทหารอากาศนะคะชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่สี่
อืม ครับอืม
นะคะปีละ หกสิบสี่ คน
หกสิบสี่คนอืม
แล้วก็เทียบโอนอีกสองชั้นปีก็คือปีละ
อืม
ยี่สิบสี่ คนค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นครับผมสรุปตรงนี้ก่อนนะฮะสามารถต่อยอดจากที่เรียนชั้นต้นแล้วก็มาต่อยอดปริญญาตรีได้หรือจะเริ่มปริญญาตรีใหม่เลยก็ได้เช่นเดียวกันอ่า
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ แต่ว่าเทียบโอนเนี่ยเรารับเฉพาะศิษย์เก่าของเรา อ่า ศิษย์เก่าของเราก็มีคนสนใจนะคะ
<laughs>
แต่ว่าหลักสูตรที่เราเรียนเนี่ยมันแตกต่างกัน ก็จะเทียบโอนกันไม่ได้ ก็เลยรับเฉพาะ
ครับ
คนที่จบที่เราค่ะ
อ้าวทีนี้มาดูในเรื่องของประเภทที่เปิดรับสมัครผมได้ข่าวว่ามีทั้งทุนส่วนตัว
ค่ะ
ทุนที่จ่ายให้นะ
ค่ะ
มีความแตกต่างกันยังไงครับอืม
ค่ะ ก็คือจำนวนที่รับสมัครนะคะ ก็คือเป็นทุน เอ่อ กองทัพอากาศ สี่สิบ
อืม
ทุนนะคะเป็นเพศหญิงเนี่ย
อืม
สามสิบสี่ คน แล้วก็เพศชาย
ครับ
หก คน รวมเป็น
อืม
สี่สิบ
ครับอืม
นะคะ อันนี้ก็กองทัพอากาศก็จะ เอ่อ สนับสนุนเรื่องของค่าลงทะเบียน อาภรณ์ภัณฑ์เบี้ยเลี้ยง
อืม อืม อืม
ค่าที่พัก
ฟังดูแล้วเนี่ยมาแต่ตัวหัวใจจริง
ค่ะ ใช่ค่ะ มี มีเงินเดือนด้วยนะคะ
<laughs> นี่ไงผมเลยบอกว่าน้องๆเนี่ยถ้าได้ทุนเนี่ยนะในสี่สิบคนเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆเลย
<chuckles> มีเงินเดือนด้วยค่ะทุนกองทัพอากาศ ค่ะ
คือไม่ต้องจ่ายอะไรเลยแถมยังมีเงินเดือนด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โหอ่านี่ประเภทแรกประเภทที่สองครับ
ค่ะ ค่ะประเภทที่สองก็เป็นทุนส่วนตัวค่ะ
อืมอืม
อันนี้ต้องชำระค่าลงทะเบียน
อืม
เองนะคะแต่ว่าเราก็แบ่งให้จ่ายเทอมเทอมหนึ่ง
อืม อืม
เทอมสอง แล้วก็ซัมเมอร์
ครับ
ก็ไม่หนักมากค่ะ
อืม
ค่ะ
เมื่อกี้คุยกับพี่พยาบาลท่านหนึ่งท่านบอกว่าน้องปูรู้ไหมที่เนี่ยเก็บค่าเรียนถูกมากหน่วยกิตจริงไหมพี่
ค่ะ <chuckles> ใช่ ใช่ค่ะ
เออแล้วก็ยังกู้กยศได้ด้วย
กู้กยศได้ด้วยค่ะ
เต็มจำนวนไหมครับ
เต็มจำนวนค่ะ
โอ้โห
ค่ะ แล้วก็ระหว่างเรียนเนี่ย ถ้าเกิดว่าประพฤติดีเรียนดี
อืม
เราก็จะมีทุนการศึกษาสนับสนุนอีกค่ะ จากท่านผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
อืมอ้าวอยากจะมาเรียนแล้วใช่ไหมครับมาดูคุณสมบัติกันหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ให้พี่บังออนเล่าให้ฟังว่าน้องๆต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างถึงจะสมัครเข้ามาเรียนได้ครับอืม
ค่ะก็คือต้องจบ เอ่อ มัธยมปลายนะคะ
ครับ
เอ่อ หลักต้องเป็น เอ่อ วิทย์คณิตนะคะแผนการเรียนวิทย์คณิต
อืม สายวิทย์คณิตนะฮะอ่า
สายวิทย์คณิตค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ ซึ่งตอนนี้เราเปิดรับสมัครแล้ว วันนี้เปิดรับสมัครวันแรกค่ะ
วันแรกเลยครับหนึ่งกุมภาพันธ์เออ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วคนแรกนะคะที่สมัครเข้ามาคือ ศูนย์หนึ่ง เอ่อ สุอะไรนะ หก นาทีอ่ะ
หกนาที
หก นาทีที่เราเริ่มเปิดที่เข้าเป็นวันที่หนึ่งเข้ามาสมัครแล้วค่ะ
มีคนเข้ามาเลย ก่อนพี่เข้ามาคุยกับผมเนี่ยมีคนสมัครมาแล้ว
มีคนสมัครมาแล้วค่ะ
แสดงว่าไม่ต้องมาที่กรุงเทพสมัครผ่านออนไลน์
ไม่ต้องค่ะ สมัครออนไลน์ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมเอาชัดๆก่อนนะฮะจบสายวิทย์คณิต
ค่ะ เอ่อ เรื่องของคุณสมบัติเนาะ ก็คืออายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปีนะคะ
อายุไม่เกินยี่สิบสองปีนะครับน้องๆครับมา
อายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปีค่ะ
ครับครับอืม
แล้วก็สำหรับเพศหญิงนะคะ จะต้องมีส่วนสูงไม่ต่ำกว่า
อืม
อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนค่ะ
ร้อยห้าสิบห้าเซนนี่คือถอดรองเท้าแล้วนะครับ
ถอดรองเท้าแล้วค่ะ แล้วก็ บี เอ็ม ไอ นะคะไม่เกิน
เออ
ยี่สิบห้า ค่ะ
โอ้โหทำไมต้องคิด บี เอ็ม ไอ ด้วยครับพี่บังออนครับเออ
ก็ต้องแบบว่า
หุ่นดีนิดนึงเหรอฮะ
หุ่นดีบุคลิกภาพดีค่ะ ส่วนเพศชายนะคะ
เออ
ต้องสูงไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ
ครับอ่า
แล้วก็ บี เอ็ม ไอ ไม่เกิน สามสิบ นะคะ
อ่านะครับเดี๋ยวผมทวนตรงนี้ก่อนนะฮะน้องๆจะได้จดทันนะครับว่าแบ่งเป็นสองประเภทนะครับที่คุณสมบัติเนี่ยชายเนี่ยนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบนะฮะไม่ต่ำอันนี้นะครับหญิงเนี่ยสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ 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 ค่ะ
บี เอ็ม ไอ ผู้หญิงเนี่ยยี่สิบห้า บี เอ็ม ไอ ผู้ชายเนี่ยสามสิบถูกต้องไหมครับ
สามสิบค่ะ
แล้วก็อายุต้องไม่เกินยี่สิบสองปีอ่านะครับมีอื่นอีกไหมครับคุณสมบัตินะ
ยี่สิบสองปีค่ะ มีผู้ชายนะคะ การขยายตัวของทรวงอกขณะหายใจเข้าเต็มที่ต้องไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเก้า เซนติเมตรค่ะ
อือหือวัดกันละเอียดขนาดนี้เลยอ่าอ่าอ่าครับมีอื่นดีไหมฮะ
ค่ะ ละเอียดค่ะ ไม่มีละค่ะ
อ่ามีตามนี้นะครับคุณสมบัติสำคัญนะครับอ้าวทีนี้ถ้าอยากมาเรียนผมให้อยากให้ฟังตรงนี้เรื่องสิทธิประโยชน์อันนี้สำคัญมากๆจะได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้างครับหลังจากจบการศึกษา
ค่ะ ค่ะ อืม เอ่อ เดี๋ยวขอเพิ่มเติมในส่วนของการเกณฑ์การคัดเลือกนิดนึงนะคะน้องๆอาจจะทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าตอนนี้เนี่ยก็คือเราต้องไปสอบก่อนนะคะ
อืม อ่าครับครับ
ส่วนกลางแล้วส่งคะแนนมาที่
อืม อ่าคะแนนใช้คะแนนของอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็จะมี จี แพค นะคะ ก็คือเกรดเฉลี่ย
อืม
หก เทอมตอนเรียนมห้า ม มสี่ มห้า มหก นะคะ
ครับอ่า จี แพ็ค นะฮะอ่า
ค่ะจีแพค เราจะคิด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
สิบเปอร์เซ็นต์นะครับอืม
แล้วก็ทีแกต ค่ะเป็นความ
อืม
สมรรถนะทั่วไปนะคะ
อืม
เป็น ที แกต เนาะ คิดสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ A level นะคะ
อืม
A level นี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
โอ้จะใช้เยอะหน่อยนะ A level เนี่ยเป็นวิชาคณิตศาสตร์ประยุกต์ฟิสิกส์เคมีชีวะนะครับสังคมภาษาไทยและภาษาอังกฤษอืมอืม
ใช่ค่ะ และภาษาอังกฤษ แล้วก็ปีนี้นะคะ เน้นนิดนึงนะคะว่า
อืม
นอกจากเราจะกำหนดภาษาอังกฤษไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า คะแนนแล้วเนี่ย
อืม
เรากำหนด คะแนนของคณิตศาสตร์ประยุกต์ด้วยนะคะคณิตศาสตร์ประยุกต์หนึ่งต้องไม่ต่ำกว่า
อืมอืม
สิบห้าค่ะ
อันนี้เน้นเป็นพิเศษอ่าอ่าครับ
เน้นเป็นพิเศษค่ะก็คือเราอยากได้เด็กที่มีความคิดวิเคราะห์นะคะมีเหตุมีผลแล้วก็เก่งภาษาด้วยค่ะ
อืมอืมอืม ครับนี่คือการคัดเลือกรอบที่เรียกรอบวิชาการนะครับอ่าโอเคนะครับนะนอกจากนี้นะครับยังมีอ่ารอบอะไรอีกไหมครับในการที่จะสมมุติสภาพมีไหมฮะ
ใช่ค่ะ มีค่ะ หลังจากที่เราคำนวณคะแนนแล้วนะคะ
อืม
อย่างที่บอกไปตามเกณฑ์นะคะ
อืม
เราก็จะประกาศผล
อืม
ในวันที่ แปด พฤษภานี้นะคะ
แปดพฤษภาแล้วฮะเออ
ปีนี้เราเพิ่มนะคะ เพิ่มเข้ารอบปีที่แล้วเนี่ย
อืม
สี่ร้อย คนแรก ปีนี้เราเพิ่มเป็น สี่ร้อยห้าสิบ คนค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบคนนะครับ
ค่ะเราก็จะเข้ามา ทดสอบพิเศษก็คือทดสอบความถนัดแล้วก็ภาวะวิสัย
อืมอืม
รวมทั้งสัมภาษณ์แล้วก็ตรวจร่างกายด้วยนะคะ
ก็จะคัดเหลือหกสิบอย่างที่พี่ว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะคัดเหลือหกสิบสี่คนค่ะ
อืม หกสิบสี่คนนะครับอ่าที่
ค่ะซึ่งเราจะสัมภาษณ์กันนะคะทดสอบความถนัดเนี่ยวันที่สิบสามพฤษภา
สิบสามพฤษภานะครับอืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ตรวจร่างกายสัมภาษณ์ก็คือสิบสี่ สิบห้า สิบหก
โอ้ก็เสร็จสิ้นกันในกระบวนการในประมาณกลางเดือนพฤษภาถูกไหมฮะเออ
นะคะ กลางเดือนพฤษภาแล้วเราจะประกาศผลว่าใครได้ทุนทอใครได้ทุนส่วนตัวหรือเป็นบุคคลสำรองเนี่ย
อ่า อืมอืม
ในวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาค่ะ
ยี่สิบแปดพฤษภานะครับว่าเพราะนั้นเนี่ยน้องๆนะครับท่วงไทม์ไลน์นะครับผมขอเน้นย้ำนะฮะไม่ต้องเดินทางมาที่วิทยาลัยพยาบาลทหารอากาศสามารถสมัครได้ทางออนไลน์นะครับนะเปิดรับสมัครแล้วก็การจ่ายเงินจ่ายทองเนี่ยก็สามารถจ่ายได้ผ่านช่องทางการจ่ายเงินด้วยเคาน์เตอร์เซอร์วิสใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เคาน์เตอร์เซอร์วิสค่ะ
อืมอืม
ทีนี้บอกช่องทางนิดนึงนะคะเว็บไซต์ที่เราเปิดรับสมัครนะคะก็
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ที เอ เอฟ ดอทเอ็ม
อืม
ไอ ดอท ที เอช นะคะ
ครับอ่าก็ไปดูรายละเอียดได้นะครับอ่ะทีนี้สิทธิประโยชน์ครับน้องๆจะได้รับอะไรไหมครับนอกจากได้รับนะครับวุฒิการศึกษาปริญญาตรีแล้วมีอะไรที่เป็นพิเศษบ้างครับ
ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะสิทธิประโยชน์ใช่ไหมคะ
นะครับ อืมคือผมทราบมาว่านะครับบางส่วนเนี่ยที่ได้รับทุนของกองทัพอากาศเนี่ยก็จะได้ติดยศด้วยนะครับเป็นเรืออากาศตรีหญิงแต่เรืออากาศตรีชายใช่ไหมครับอืมอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สิทธิประโยชน์ของนักเรียนทุนกองทัพอากาศนะคะในชั้นปีที่หนึ่งเนี่ยจะได้รับเงินเดือนนะคะเดือนละ
อืม
สามพันเจ็ดสิบ บาทค่ะ
อ่าอันนี้ตอนเป็นนักเรียนนะฮะอืมอืม
แล้ว ตอนเป็นนักเรียนค่ะพอขึ้นปีสองปีสามปีสี่ก็จะเพิ่มปีละสองร้อยบาทนะคะก็เป็นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบ
อืมอืม
สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็
ครับอืม
สามพันหกร้อยเจ็ดสิบนะคะ
อืมอืมอืม
มีเบี้ยเลี้ยงประจำวันด้วยค่ะวันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
อืม ร้อยยี่สิบบาทนะ
ค่ะแล้วก็ได้รับเครื่องแบบแล้วก็อาภรณ์ภัณฑ์ตามที่ราชการกำหนด
อ่า เครื่องแต่งกายฟรีว่างั้นเถอะนะฮะเออ
เครื่องแต่งกายฟรีค่ะไม่ต้องเสียค่าลงทะเบียนเรียนนะคะ
ครับอืมอืม
เมื่อสำเร็จการศึกษาเนี่ยก็จะได้รับบรรจุเข้ารับราชการเป็นนายทหารสัญญาบัตร
อืม
ยศเรืออากาศตรีค่ะ
อืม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 
ค่ะ สำหรับสิทธิประโยชน์ของนักเรียนทุนส่วนตัวนะคะ
ครับ
ก็จะได้รับสวัสดิการตามที่วิทยาลัยพยาบาลกำหนดนะคะแล้วก็มีสิทธิ์ได้รับการพิจารณาขอรับทุนการศึกษาจากกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานะคะ
อืมอืม อืม
คือกยศนะคะหรือมูลนิธิต่างๆที่เสนอเราเข้ามานะคะ
อืม อืมอืม
แล้วก็ได้รับการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีและได้รับการรักษาพยาบาลตามสิทธิ์นะคะ
ครับ
เมื่อสำเร็จการศึกษาเนี่ยก็ไม่มีข้อผูกมัด
อื
กับกองทัพอากาศนะคะแต่ตอนนี้ตอนนี้กองทัพอากาศเราขาดพยาบาลอย่างมากแล้วก็
มอืม ครับ
เราก็มีโรงพยาบาลในเครือข่าย
ที่เพิ่มขึ้นอืมอืม
ที่เพิ่มขึ้นนะคะก็ปีนี้ทางกำลังพลนะคะก็เสนอบรรจุทั้งหมดที่เป็นกองทัพอากาศค่ะ
อืม ว้าวโอ้โหทุนส่วนตัวด้วยนะฮะเออ
อ๋อทุนส่วนตัวค่ะที่ที่ยี่สิบสี่คนที่อยู่กับเราก็จะได้รับการบรรจุทั้งหมดค่ะ
เอานะครับเพราะฉะนั้นโอกาสหางานเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับในการที่จบการศึกษาแล้วนะครับอ่ะเสียดายเหลือเกินเวลาจะหมดแล้วครับพี่หมอออนครับถ้าวันนี้น้องๆสนใจนะครับนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฝากฝากคำแนะนำหน่อยครับว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงที่จะได้มาประสบความสำเร็จในการเป็นพยาบาลทหารอากาศเนี่ยครับอืม
อ้อ ค่ะ สิ่งแรกเลยเนาะ อยากให้มีใจรักในวิชาชีพ
อ่าต้องใจรักก่อนนะเออเออ
ใจรักก่อนเลยนะคะ แล้วก็สนใจที่จะมาเรียนกับเรา เพราะว่าที่วิทยาลัยพยาบาลทหารอากาศเนี่ย
อืม
เราก็มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากสถาบันอื่นนะคะ ก็คือเรามีการพยาบาลเวชศาสตร์การบิน
อืม
และการพยาบาลยุทธวิธีนะคะ
อืมอืม
แล้วก็ปีนี้นะคะเรามี เอ่อ เปิดบ้านนะคะ
อ๋อ
เปิดบ้านพยาบาลทัพฟ้านะคะก็เปิด
อ่ามาเรียนรู้มาสัมผัสกันก่อนนะครับเพื่อตัดสินใจ
ใช่ค่ะ มาสัมผัสกันก่อน ใช่ค่ะ
อ่าวันไหนครับ
ในวันที่ เก้า มีนานะคะ ตอนนี้ก็เปิดรับสมัครน้องๆแล้วนะคะเต็มไปแล้วด้วยเนาะ
อืม อืม
เดี๋ยวจะเปิดเพิ่มเติมใช่ไหมคะ
<laughs> อ่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเอาผมเน้นย้ำอีกทีนะน้องๆคนไหนสนใจอยากจะมาดูก่อนนะว่าถูกจริตกับเราหรือเปล่านะครับเขาเปิดบ้านนะครับพยาบาลทัพฟ้าเสาร์ที่เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงบ่ายสองเลยนะครับก็ติดตามข่าวสารได้ทาง
ค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
Facebook นะครับ ในส่วนของวิทยาลัยพยาบาลทหารอากาศนะฮะไม่มีค่าใช้จ่าย
ใช่ค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
โอ้โหนะครับอ้าววันนี้ต้องขอบคุณนะครับเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติรายการคงจะมีเรื่องราวดีๆนะครับมาเล่าสู่กันไว้อีกหลายตอนนะครับขอบคุณมากครับครับ
ได้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้ครับคือโอกาสของน้องๆนะครับตามความฝันสร้างแรงบันดาลใจเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราชาวกองทัพอากาศเป็นพยาบาลทหารอากาศกันนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงหน้า